สวัสดีครับอยู่กับช่อง Wynn & Laa Family นะครับวันนี้ไลลาไรวินอยู่ที่ หาดนางรำจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับอยู่ที่สัตหีบนะครับวันนี้น้องไลลา
ใช่ค่ะ
กับไรวินจะเล่นอะไรกันอยู่ที่ชายหาด
จะมาเล่นขุด
โอ้ โห
หาสมบัติค่ะ
ฮะขุดหาสมบัติสมบัตินั้นคืออะไรอ่ะพี่ลา
ใช่ มีรองเท้าแล้วก็ของเล่นค่ะเลวินขุดรองเท้าอยู่ค่ะ
โอ้โห ขุดหาอะไรเลยวินเผื่อเจอทองคำเหรอ
ขุดหารองเท้า
พี่ลา
ฮะ
ทำไมเลวินเอารถมาเยอะขนาดนี้นะดูสิ
ไม่รู้สิค่ะ
จะขนทรายไปไหนเนี่ยเลวิน ฮะ เลวินจะขนทรายไปไหนครับ
<laughs>
โอ้โหรถเยอะมากเลย
มาพี่ช่วย
ดูเดเลวินขุดเลย
นี่ไงเจอแล้วครับ
ไม่ใช่มันมีอุปกรณ์ช่วยขุดหา
เจอรองเท้า
รองเท้าเลวินหาตั้งนานเจออยู่ตรงนี้เองเหรอ โอ้โห
ของเล่น
เหรอครับ
เหลือของเล่นอันนึงค่ะ
โอ้โหเป็นอะไรอะเป็นกัปตันอเมริกาด้วยรองเท้าอะอันนั้นคืออะไรเลวินไม่มีอะไรเลยเอาปั้นพีระมิดที่พี่อะไร
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไรมีอะไรคะ โอ้ ว่าอยู่รถเลวินหายไปไหนคันหนึ่งแมคโครเล็กนี่เองเจอแล้วเลวิน ว้าว โอ้มีสองคันเลยเหรอรถแมคโครเล็กเลวินดูสิพกมาด้วยโอ้โห
ไปเดี๋ยวพี่ไปปั้นเมลบิดให้ค่ะ
เต็มไปหมดเลยเอาเลวิน เลวิน เลวินขนทรายไปให้พี่ลาปั้นพีระมิดหน่อยครับ เอาแมคโครตักเลยนะครับใส่รถดั้มเลยนะครับ โอ้โหโหโหรถต้องยกเอาแบบนี้เลยเหรอครับ
ชอบ
ดูสิเอาตักเข้าวินตักเลย ว้าว ตักใส่แบบนี้เหรอแมคโคร เต็มยังครับเต็มยัง
ช่วยด้วยเท้าพี่หาย
ว้าว
ช่วยด้วยเท้าพี่หาย
ว้าว
ช่วยด้วย
เท้าหายฮะเท้าพี่ลาหายไปไหนคะ
ช่วยด้วย ช่วยด้ว
โอ้โหติดสายแล้วเอาเลยวินช่วยเลยสายดูดหรือเปล่าสายดูด
ย
<laughs> ออกแล้ว
ปั้นให้ดูกัน
หาดทรายขาวสวยมากเลยตรงนี้ดูสิ
ใช่ค่ะ
อ้าวเลยวินเต็มยังวิน
เดี๋ยวพี่จะทำโกโก้ยังรู้มันนี้เดี๋ยวพี่จะทำโกโก้ให้กินค่ะ
อ้าวขนไปให้พี่เอลาทำพีระมิดเลยครับ เหรอ
นี่ใส่ลงไปแล้วก็คน
ว้าว
ไปมา
อ้าวถอยแล้วเลยวินเอาดินมาให้แล้วพี่เอลาปั้นพีระมิดสิคะ
ดูได้
ตักใส่ลองทำที่พี่เอลามันจะเป็นพีระมิดไหมเอาลองคว่ำลงเร็ว
เดี๋ยวก่อนพี่ต้องขูดมันก่อนนะคะถึงมันจะคว่ำได้
คว่ำลง คว่ำลงเลยไหน
วัน
แน่นไหมเป็นสามเหลี่ยมไหมเดี๋ยวดิ จะเป็นพีระมิดเปล่า
วัน
เอาค่อยๆยกเลย
สี่
ว้า
อ้าว
ไม่หนูต้องใส่ดินให้มันเต็มเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหเลยวินขนดินมายังวินน่ะขุดดินได้ยัง โอ้โหพี่ลาใส่ดินเต็มยัง
เต็มแล้ว
ตบแน่นๆตบแน่นๆก่อนตบแน่นๆเออตบลงจะเป็นสามเหลี่ยมไหมโอ้โหไรวินก็เต็มดำแล้วไรวินจะดำออกไหมเนี่ย เอา เด้ เดี๋ยวไรวินถอยรถออกไปก่อน ถอยรถออกไปเอานะพี่ลาทำที่พีระมิดได้ไหม
ได้แล้ว
ว้าวแต่ยังไม่แน่นดีนะพี่ลาตอนแรกๆใส่ตอนแรกๆหนูต้องเอาดินลงให้มันแน่นๆก่อนโอ้โห ไรวิน พังหมดแล้ว โอ้โห ไรวินสนุกไหมครับมันเล่นชายหาดเนี่ย
สนุกไหม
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 ดูสิ ดูสิมีคนมาอารักขา มีทหารอารักขาเยอะเลยนอนเต็มไปหมดเลยพี่ละ <laughs> ใช่ไหมโอ้โหมันมาอารักขาพี่แล้วฮะ
ทะเลดีกว่า
ไรวินวิ่งรถไปไหนเนี่ย
ไปนอนโรงพักดีกว่า
จะไปที่ไหนครับพี่ละ
ไปนอนโรงพักค่ะ
ฮะ ของเล่นยังมีอีกเหรอในนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห จะไปหาดไหนต่อ
ไปหาด น้ำใสค่ะ
หาดน้ำใสเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นพ่อบอกว่า ไรวินบอกว่าอยากไปที่ เรือใหญ่ จักรีนฤเบศรเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราไปเรือจักรีนฤเบศรกันนะโอเคไหมไรวิน
โอเคค่ะ
โอเคไหม ขอให้เลลากับไรวินเล่นตรงหาดทรายตรงนี้ให้สนุก สักก่อน
ก่อน
ให้อิ่มอกอิ่มใจซะก่อนโอ้โหดูสิไรวินขับรถใหญ่เลยเนี่ย โอ้โหขับไปไหนขับไปไหนโอ้โหมีเสียงด้วยมีเสียงด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้มีคนขับรถไล่เลยเดี๋ยว ฮะ ไปไหนไปไหน โอ้โห เป็นไงวิน โอ้โหรถอะไรวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้น ฮะเอาคันใหม่มั่งคันใหม่มั่ง
เดินอันเลย
สนุกไหมสนุกไหม โอ้โหโอ้พี่เลลา ไปแล้วโอ้โหยกล้อด้วยโอเคโอเค เดี๋ยว เราไปที่เรือจักรีนฤเบศรกันดีกว่าคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวินแอนลา Family ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เลลาเลวินทำคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันที่เรือจักรีนฤเบศรนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ